ครับสาธุครับ
น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะได้ยินไหมคะชัดไหมคะ
ได้ยินครับได้ยินสาธุครับท่านบุญธิดาขอไปผู้ใดมาจากนะครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ เอ่อที่บอกอาจารย์ไปเมื่อสักครู่ก็คือช่วงแรกเขาจะมีนิวรณ์ห้าก็คือเป็น องค์ที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกขี้เกียจเอ่อประมาณนี้ค่ะพอเริ่มนั่งไปก็รู้สึกว่า ใช้เวลานานเนี้ยเมื่อไหร่จะหมดเวลาอย่างเงี้ยเขาก็ผุดขึ้นมาแต่ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจก็คือท่านจะบอกมีอะไรให้ผุดขึ้นมาให้ดับข้าพเจ้าก็จะเดินมาวิธีสี่องค์ธรรมดับเขาต่อเนื่องไปค่ะ ส่วนองค์นี้เขาหายไปองค์นิวรณ์ห้าเขาหลับไปค่ะก็วิตกวิจารเขาก็จะเด่นชัดขึ้นมาวิตกวิจารจะพรั่งพรู มากๆเลยค่ะก็คือเกิดขึ้นเยอะมากเลยก็เจริญมาวิธีสี่องค์ธรรมค่ะใช้เวลาไปสักพักหนึ่งกว่าเขาจะดับไปจน จนเกิดเอ่อจนเกิดองค์มารจิตของชาฤาษีขึ้นมาค่ะ มารจิตของชาฤาษีก็คือมาทำให้เขาข้าพเจ้าจักจีพันพัน อย่างนี้ค่ะตอนนี้ก็คือไหลมาสู่ธรรม ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลสู่ธรรมทั้งหลายก็คือจะแสดงถึงองค์ เอ่อมารจิตของชาฤาษีค่ะแล้วพอมารจิตของชาฤาษีเขาเกิดขึ้นได้ไม่นานเขาก็ดับไปด้วยการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องค่ะ พอเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมต่อเนื่องไปเรื่อยๆเอ่อองค์ชาฤาษีดับไปแล้วเขาจะเกิดองค์สุขขึ้นมาค่ะสุขเล็กเล็กๆค่ะไม่ได้สุข มากมายแล้วทีนี้เขาเขาก็ไหลไปสู่สุขเวทนาสุขเวทนาของข้าพเจ้าก็มีความโล่งโปร่งเนื่องจากว่าวิตกวิจารเขาสงบลงไปตรงนั้นนะคะ ก็เกิดขึ้นได้ไม่ไม่นานค่ะเขาก็ทำไหลไปสู่ธรรมไหลไปสู่เอ่อทุกขเวทนาเจ้าค่ะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายบริบูรณ์เข้าสู่ องค์ทุกขเวทนาองค์ทุกขเวทนาข้าพเจ้าก็จะเป็นทุกข์แค่ ไม่ไม่มากค่ะเดี๋ยวนี้ก็คือไม่ได้ไม่ได้เสวยทุกข์แรงกล้าเลยค่ะก็จะเป็น ทุกข์ระดับ เบาๆถึงปานกลางแค่นั้นในในระดับที่สามารถทนได้ค่ะพอเจริญมรรควิธีต่อเนื่องไปค่ะองค์ทุกขเวทนาที่ปรากฏขึ้นเขาก็ดับไปสงบลงไปแล้วเขาก็เป็นสุขสลับกับทุกข์เป็นเข้าสู่องค์อทุกขมสุขเวทนาเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็จะอยู่ที่องค์อทุกขมสุขเวทนาค่ะเขาก็จะมีวิตกวิจารที่เขากลับเข้ามาก็เจริญมรรควิธีดับต่อเนื่องต่อเนื่องไปแล้วก็เอ่อต่อสู้จนครบชั่วโมงหนึ่งค่ะพอครบชั่วโมงออกจากสมาธิก็ มีความ โล่งเบานิดนึงค่ะ ออกจากสมาธิแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเจ้าค่ะน้อมกลับอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะท่านอาจารย์
ที่แบบไม่ตายเลย เป็นคลิป ที่มีการไปฟัง
ไม่ค่อยได้ยินเลยเจ้าค่ะ
อ่าท่านได้บันทึกคลิปที่การเดินมรรคไว้เอาหลังออกจากสมาธิแล้ว
ก็พอดีมี มีมีที่นั่นอาจารย์บอกว่าออกมาให้บันทึกอะค่ะแล้วก็มีวันนึงรู้สึกว่าแบบ ออกมาแล้วยังจำได้อยู่ก็เลยยังไม่ได้ทันบันทึกอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอท่านอาจารย์ไม่ได้โทรมาก็ก็ลืมไปแล้วค่ะ
อ่าต้องบันทึกไว้เนาะบันทึกเก็บไว้จะได้รู้ว่าอ่าขั้นตอนเนี่ยถูกต้องแล้วแล้วก็เดี๋ยวเขาจะต่อทำของเขาเองเขาจะไปของเขาเอง นะครับเขาจะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องของเขาไป นะครับ ก็ดูแล้วนะที่ทำอย่างนี้ก็ถูกต้องแล้วนะแต่เดี๋ยวเขาก็จะละเอียดขึ้นอีก นะครับจากที่ถ้าท่านได้บันทึกท่านก็จะรู้แล้วว่าอ๋อตรงนี้ยังไม่ละเอียดตรงนี้มาผู้เดินมรรคเขาก็จะเรียบเรียงของเขาใหม่ นะครับผู้มีความเพียรก็จะเขียนไปด้วยกันกำหนดสมาธิไปด้วยกันกับผู้เดินมรรคนั่นแหละ เดี๋ยวเขาก็จะได้ปรับยุทธวิธีแล้วก็ปรับ ความละเอียดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ พอเข้าใจไหมอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะเข้าใจแล้วค่ะว่าว่าจำเป็นต้องอัดจริงๆเพราะว่าอัดแล้วแล้วพอเราฟังเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราพูดออกไปมันขาดตกอะไรตรงไหนไปอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ถูกต้อง นั่นแหละสิ่งที่ท่านจะได้รับจากพระองค์นั่นแหละ นะครับถึงบอกว่าอริยสัจก็คืออริยสัจถ้าท่านพูดถูกต้องตามอริยสัจ ธรรมจะหลั่งไหลธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้เจริญเขาจะไปตามอริยสัจหมดแต่ถ้าไม่ใช่อริยสัจอย่าไปยุ่งเขาปล่อย จำไม่ได้นึกไม่ต้องไปนึกเลยเพราะตรงนั้นไม่ใช่อริยสัจแล้วถ้าท่านไปนึก ธรรมเขาจะมาเขาเองเขาจะไหลเขาเอง นะครับเป็นอริยสัจของพระองค์ ท่านไม่สามารถจะไปเติมต่อแต่งได้นะครับนั่นคือสิ่งที่พระองค์ให้ท่านมาแล้วแล้วท่านก็ได้รับจากพระองค์แล้ว นะครับเมื่อได้รับแล้วก็นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์แล้วเขาก็จะต่อเนื่องกันทุกวันทุกวันท่านจะเดินมรรคท่านก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นพอเขาบริบูรณ์เขาเต็มที่ทีนี้แหละท่านไม่ต้องห่วงหรอก ท่านก็เหมือนปอกกล้วยเข้าปากนั่นแหละง่ายสบาย
อืม
นะครับเพราะนั้นจะช้าเร็วแล้วก็จะอยู่ที่พระสูตรเท่านั้นเองแต่ละท่านแต่ละท่าน นะครับเพราะอะไรเพราะทำเขาบริบูรณ์ด้วยองค์ธรรมเขาแล้วก็จะง่ายนะครับไม่ยากต่อไป เอาละไปทำต่อนะจุดที่ไม่ถูกต้องก็กำหนดใหม่ทำใหม่ มีคำถามเพิ่มเติมไหม
ไม่มีเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะท่านอาจารย์
สาธุครับสวัสดีครับสาธุ
กราบสวัสดีเจ้าค่ะ